ครับวันนี้ก็อยู่กับสินค้ามือสองจากเอทซาวนะครับผมตอนนี้ผมกำลังจัดชุดให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบส21 นิ้วนะครับผมครับราคาถูกแน่นอนครับจัดชุด21 นิ้ว 21 นิ้ว 2 ใบ เสียงกลางแฝด2ใบครับเสียงกลางเป็นหน้าตะแกรงปั๊มนะครับนี่เรามาดูดอกก่อนนะครับเรามาดูดอกก่อนครับผม นี่ครับดอกลำโพงที่เราใช้กันครับผม21 นิ้วแม่เหล็ก2ชั้นกันเลยครับมือสองนะครับผมครับ แล้วก็เสียงกลางก็เป็นไอบ้าครับผมดูแม่เหล็กครับดูแม่เหล็ก ใหญ่กันเลยครับไว้4นิ้วครับผมจัดเต็มเลยครับผมสำหรับสินค้ามือสองวันนี้ครับผม มือสองมันจะจัดเป็นชุดเลยนะครับผมครับเดี๋ยวรอชมครับผมตัวเต็มมาลองเสียงกันครับครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับชุดสินค้ามือสองมารวมกันนะครับผมวันนี้ถือว่าจัดเต็มหนึ่งชุดครับผมเบส21 นิ้วกลางตู้แฝดโครงหล่อกันเลยทีเดียวครับผมมาดูสินค้าใกล้กันครับผม ชุดนี้เสนอราคาที่ 45,000 บาทนะครับผมของใหม่ประมาณ 60,000 ได้เลยครับ 60,000 70,000 ได้เลยของใหม่ครับผมที่เด็ดครับ Power A5000 ครับผมดูขุมพลัง Power A5000 ครับหม้อแปลง2ลูกกันเลยทีเดียวครับเป็น Power มือ2นะครับผมมือ2จากเอกซาวครับผมชุดขุมพลังครับเป็น Power Twin Bit แรงสะใจแน่นอนครับผมพิเศษครับคอร์สตัวใหม่เลยนะครับไม่ใช่มือ2คอร์สตัวใหม่มิกตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ตู้เบสครับดูครับ21 นิ้วนี่ครับเบส21 นิ้วจากเอกซาวครับตู้เบสเป็นเบสมือ2นะครับเบสมือ2ครับเรามาเก็บสีให้ใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ลูกค้าได้งานที่ใหม่มากขึ้นครับข้างในก็เป็นไอบ้าครับแม่เหล็ก2ก้อนวอย4นิ้วครับผมข้างในไอบ้าแม่เหล็ก2ก้อนวอย4นิ้วพิเศษเลยครับเสียงกลางของเราครับได้เสียงกลางทั้งหมด4ดอกครับผมเป็นดอกลำโพงไอบ้าวอย4นิ้วเสียงกลางเป็นหน้าตะแกรงปั๊มเลยนะครับเห็นไหมครับหน้าตะแกรงปั๊มเลยนะครับผมครับเป็นปากหล่อครับเสียงกลางนะครับปากหล่อครับชุดนี้ออกงานได้เลยครับผมครับมีเฟดปลั๊กอีกนะครับเฟดปลั๊กดีครับเฟดปลั๊กข้างๆอีกครับด้านข้างตู้ครับมาดูข้างตู้ข้างตู้ก็จะมีชุดแขนครับชุดแขนเป็นแบบเหล็กนะครับผมแบบเหล็กครับ แบบสมัยแต่ก่อนใช้ก็ประมาณนี้แบบเหล็กทั้งหมดเลยครับผมด้านข้างมีหูจับในตัวครับข้างหลังครับผมปุ่มหลบฝนครับมาดูข้างหลังเห็นมานอกข้างหลังกันเนาะข้างหลังครับผม ใส่แนวบางฝนก็มีครับแนวบางฝนก็ใส่ครับผม มาเรามาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับชุดนี้ผมบอกไว้เลยว่า คุ้มค่ามากครับผมมาครับมาทดสอบฟังเสียงกันเขาบอกเลยชุดนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ครับอยู่ไม่ได้ครับหูดับกันเลยทีเดียวครับผมมาทดสอบฟังกันครับผม
เที่ยวแถมหาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมปูนสี คลา แม่มองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือจนพ้นทันซาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนบางบาง กลับมายโส มานั่งโศกาอยู่หน้าทาง เมื่อมองเมฆฟ้าสีหม่นบนคลามคิดถึงชมงาม เมืองดอกบัว
ยังเล่นได้อีกเยอะนะครับแต่อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับผมครับชุดนี้ 45,000 บาท มีทั้งหมด3ชุดนะครับของที่ผมมีของตัวนี้มีทั้งหมด3ชุดใครสนใจก็รีบสั่งจองเลยครับผม3ชุดนี้เท่านั้นครับผม 45,000 บาทมีของแค่นี้จริงครับมี 5,000 แค่3แท่นครับที่ดูในสต็อกตอนนี้ครับผมแล้วก็มีตู้เบสตัวนี้6ใบครับ แล้วก็มีกลางอันนี้6ใบครับที่มีสต็อกตอนนี้ครับผมหรือใครต้องการแยกตู้เดี่ยวครับตู้กลางใบละ 5,500 บาทครับผมตู้เบสใบละ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเบสพร้อมดอกนะครับแล้วก็ power แท่นละ 14,000 บาทเท่านั้นครับผมเป็น power ทวิบิตหม้อแปลง2ลูกครับผมครับถือว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวสำหรับขุมพลัง power ครับผม ใครสนใจก็สามารถทักมาที่เพจ inbox เอกซาวด์ได้เลยครับผมต่อไปเราจะมีสินค้ามือสองออกมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยครับให้ลูกค้าเพื่อรับชมกันครับผมแต่ผมว่าชุดนี้ทีเด็ดมากครับผมออกงานได้เลยชุดนี้แบบเบสก็คือตำมาเจออุ๊บเลยนะพี่น้องครับผมครับเอาละครับเจอกันที่ต่อไปครับผมคุณครับผม
สนใจสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดครับผมเข้าไปที่ Facebook ของท่านหรือ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิครับผมคลิกเข้ามาในลิงก์ของเราเลยครับผมในเพจเราก็จะมีสินค้ามากมายให้ท่านเลือกครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอหรือก๊อปรูปนั้นๆครับส่งไปใน inbox บริษัทเราได้เลยครับผมเราจะมีพนักงานคอยตอบครับผมย้ำนะครับผมสินค้าของเราต้องสั่งทางเพจ Facebook ของเราเท่านั้นครับผมสนใจสินค้าตัวไหนหรือมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องเสียงหรือต่อสายไม่ถูกปรับสายไม่เป็นครับส่งเข้าไป inbox เราเลยครับผมจะมีพนักงานคอยตอบคอยบริการท่านอยู่ตรงนั้นครับผมและอีกหนึ่งอย่างครับห้ามลืมไปเด็ดขาดครับผมก่อนโอนตังทุกครั้งครับลูกค้าต้องดูและตรวจสอบให้มากที่สุดครับต้องเป็นชื่อบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดเท่านั้นครับชื่อบัญชีครับผมเลขบัญชีอื่นหรือชื่ออื่นยังไงก็ห้ามโอนเด็ดขาดครับผมเมื่อตรวจสอบบัญชีเป็นชื่อบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดแล้วครับผมให้มั่นใจได้เลยว่าได้รับสินค้าแน่นอน 100% ครับผมและหนึ่งช่องทาง YouTube ครับเอกซาวด์ชัยภูมิครับฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมคุณครับผม